อาร์เน่อ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า สโมสรบรรลุข้อตกลงคว้าตัวโจวานนี่ เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งจากปาร์ม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเหล่านักข่าวสายตลาดซื้อขาย ยืนยันตรงกันว่าค่าตัวดีลนี้อยู่ที่ 26 ล้านปอนด์ไม่รวม add-on สล็อตพูดชัดเจนในการแถลงข่าวก่อนเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับบอร์นมัธในคืนวันศุกร์นี้ โดยโค้ชชาวดัชบอกว่าสโมสรตกลงสัญญาแล้ว แต่เขายังไม่ได้เซ็นอะไรกับเรานะครับ เมื่อถึงเวลาที่เขาเซ็นสัญญา ผมถึงจะสามารถพูดรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ซึ่งก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เลโอนี่จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทัพหงส์แดงเต็มตัว และพร้อมเข้ามาเสริมแผงหลังทันทีในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อถึงความคืบหน้าในการคว้าตัวมาร์คเกฮี กัปตันทีมคริสตัลพาเลส สล็อตก็รีบเบรกทันที พร้อมตอบแบบตรงไปตรงมาว่า เกฮีไม่ใช่นักเตะเรา โชคไม่ดีที่เขาเป็นกัปตันทีมที่เราเพิ่งแพ้ไปเมื่อวันอาทิตย์ หากคุณอยากรู้เรื่องของเขา คุณก็ต้องไปถามโอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือของพาเลสเอาเอง เรียกได้ว่าการมาของโจวานนี่ เลโอนี่ถือเป็นการลงทุนกับอนาคตที่สำคัญของลิเวอร์พูล เพราะกองหลังวัยเพียง 18 ปีรายนี้ ได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพสูง และเป็นหนึ่งในแข้งอายุน้อยที่น่าจับตามองที่สุดของวงการลูกหนังอิตาลีในตอนนี้ ส่วนแฟนๆ ที่เฝ้าลุ้นดีลของเกฮีก็คงต้องอดใจรอฟังข่าวจากฝั่งพาเลสเอง ว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของกัปตันอินทรีผงาดฟ้าจะเป็นอย่างไร แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ